รวมเนื้อหา จิตวิญญาณ อารยา เมตยา
วิธีเชื่อมต่อคือ การปรับจูนให้จิตสำนึกเป็นคลื่นเดียวกับจิตใต้สำนึก คือการหายใจลึก ยาว ฉันขอมอบความรักให้กับตัวตนที่สูงส่งของฉัน ประโยชน์ของการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้ คือเราสามารถตั้งคำถามเพื่อให้คุรุภายในจิตใต้สำนึก ค้นหาคำตอบจากจักรวาลมาให้ เราจะได้คำตอบที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเราถามโดยต้องวางความคิดและอัตตาลงก่อนเสมอ การฟังเสียงดนตรีหรือดูงานศิลปะเป็นการให้อาหารและความสงบกับจิตใต้สำนึก มนุษย์ทั่วไปที่ยังหลับอยู่จะแสดงออกและตอบโต้กับเหตุการณ์ต่างๆเป็นอัตโนมัติ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกขับเคลื่อนจากการตัดสินและการตีความสถานการณ์ต่างๆจากประสบการณ์ในอดีตของตน ส่วนคนที่เริ่มรู้ตัวก็จะเห็นว่าตัวเองมีความคิดลบเกิดขึ้น จึงเกิดความไม่ชอบและไม่อยากให้เกิดอารมณ์หรือความคิดนั้น ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นภายในจิตใจ ซ้อนทับเข้าไป การที่จะหลุดออกมาได้คือ การยอมรับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วสำรวจว่าอะไรเป็นต้นเหตุ ทุกอารมณ์ลบที่เกิดขึ้น ลึกๆแล้วเกิดจากการที่เรากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ จึงแสดงปฏิกิริยาบางอย่างออกไปเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่เพียงแค่เราที่เคยถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว คนอื่นก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเช่นเดียวกัน เมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้วเราก็จะให้อภัยได้โดยอัตโนมัติ และเป็นอิสระจากความกลัวที่เคยครอบงำเรามานานแสนนาน เมื่อเราเป็นอิสระแล้วให้ทุกการกระทำของเราต่อจากนี้ ขับเคลื่อนใหม่ด้วยพลังงานแห่งความรัก ความกลัวเมื่อถูกผสมกับความคิดด้านลบ จะกลายเป็นความเชื่อที่มีต่อความปรารถนาของเขา เช่น เป็นไปไม่ได้หรอก ยากเกินไป ฉันไม่มีทางทำได้ คนเก่งกว่ายังทำไม่ได้เลย คำเหล่านี้กลายเป็นกำแพงที่ทำให้เขาล้มเลิกความตั้งใจ และเปลี่ยนไปทางเลือกอื่นแทน วิธีที่จะทำลายกำแพงนี้ก็คือ เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความรัก ความเชื่อจะเปลี่ยนไป เช่นมันท้าทาย มันน่าตื่นเต้น ฉันทำได้อยู่แล้ว เมื่อปราศจากความกลัว และอยู่ในสภาวะที่เบิกบาน เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เมื่อนั้นเราจะสามารถเข้าถึงความรู้ทางจิตแล้ว ช่องทางและวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้ความปรารถนาสำเร็จจะปรากฏขึ้น วิธีคิดแบบไม่แบ่งแยก การที่เรามองว่าสิ่งปฏิกูลเป็นของสกปรกจะต้องกำจัด มันถึงจะเกิดกระบวนการทำความสะอาด แต่ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสกปรก มันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นๆได้อีก เช่นเรื่องการขับถ่าย ทำไมต้องขับเคลื่อนใหม่ด้วยพลังงานของความรัก เพราะว่าทุกดวงจิตบนโลกมาจากต้นกำเนิดเดียวกัน โดยดวงจิตของแต่ละกลุ่มสัญญาว่าจะมาทำภารกิจเป็นแหล่งพลังงานบวกหรือความรักให้กับโลกพร้อมกัน แต่พอมาเกิดใหม่ที่โลกกลับลืมที่เคยตกลงกันไว้ แล้วใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึกเพียงอย่างเดียว และลืมว่าแท้จริงแล้วเรามาจากที่เดียวกัน และคิดว่าเราแปลกแยก โดดเดี่ยว ดังนั้นกลุ่มจิตวิญญาณที่เคยสัญญากันไว้ก่อน จึงพยายามสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกมากับความฝัน เหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงคำถามที่เรามักถามกันว่า เราคือใคร เกิดมาทำไม ก็มาจากพวกเรา เพื่อเตือนให้เราน้อมจิตสำนึกและวางตัวตนลง แล้วกลับมาเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก เมื่อเราเชื่อมต่อได้แล้ว เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าถึงความจริงทุกอย่าง ไร้ขีดจำกัด ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงภายใน สำหรับดวงจิตที่ตื่นแล้ว จะสามารถสื่อสารกับรูปธรรมชั้นสูงได้ หรือรูปธรรมที่เรียกว่าโลกคู่ขนาน ด้วยภาษาจิต ด้วยจะสื่อสารกันผ่านภาพเหตุการณ์และความรู้สึกที่ทุกดวงจิตวิญญาณอาศัยอยู่ด้วยกัน ด้วยความรักระดับ4ตลอดเวลา และรู้สึกถึงความเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันกับทุกคน มีธรรมชาติและผักผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ให้กินได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทุกคนไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเอง แต่ทำเพราะรักที่จะทำ และสิ่งที่เขาทำนั้นให้ประโยชน์กับผู้อื่น ที่นั่นไม่มีการซื้อขาย แต่เป็นการให้สิ่งที่เขาทำนี้กับคนที่ต้องการมัน โรงเรียนที่นั่นไม่ได้สอนความรู้ แต่สอนวิธีการเข้าถึงแหล่งความรู้ด้วยตนเอง คนที่นั่นบริโภคผัก ผลไม้ และธัญพืชเท่านั้น ทำให้พวกเขามีร่างกายที่ดูหนุ่มสาวตลอด และอายุยืนหลายหมื่นปี และเขาอยู่เพื่อรอดวงจิตกลุ่มเดียวกันที่ยังอยู่บนโลกให้ตื่นขึ้น แล้วกลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง เพื่อเดินทางกลับไปยังที่ที่พวกเขาจากมาพร้อมกัน ภาษาจิตเป็นภาษาสากล เป็นภาษาที่ใช้กันทั้งจักรวาล ภาษาที่มีศักยภาพในการสื่อสารด้อยที่สุด คือภาษาที่ต้องใช้การเปล่งเสียงออกมาจากลำคอ เพราะเราอาจจะสื่อสารออกไปไม่ตรงกับความเป็นจริง รวมถึงความสามารถในการได้ยินของอีกฝ่าย และความแตกต่างกันของภาษา ซึ่งปัญหาต่างๆเกือบ 90% เกิดจากการสื่อสาร การเรียนภาษาจิตต้องมีความพร้อม 3 ประการ 1. ความพร้อมทางกาย จะต้องหายใจลึกและยาวตลอดเวลา เพราะมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรง ก็จะส่งผลต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีอยู่ในตัวเรา หากสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวเราแข็งแรง สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติคือความแข็งแรงของพลังจิต และนี่คือประการที่2 อันเป็นผลมาจากการฝึกหายใจ ความพร้อมด้านอารมณ์ ความพร้อมของเครื่องรับ เรามักใช้อารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเองไปบดบังสารที่คนรอบข้างส่งมา คำถามคือเราจะจัดการมันได้อย่างไร ตอบคือต้องหยุดกระบวนการนี้ตั้งแต่วินาทีแรกของการรับรู้ อย่าให้มันเกิดกระบวนการถัดไป หยุดอยู่ตรงแค่รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ปรุงต่อ ด้วยการพยายามกำหนดรู้จากทักษะการหายใจที่ลึกและยาวให้ทัน การตื่นรู้คือความเข้าใจความเป็นจริงตามธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง มีคำถามว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกรุกราน หากเราไม่ฆ่าเขา เขาก็จะฆ่าเรา แล้วเราจะทำอย่างไรได้ รักเขาสิ ถ้าเรารักเขาด้วยหัวใจบริสุทธิ์ เราจะมีการปฏิบัติต่อเขาไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาอย่างแน่นอน ด้วยวิธีการนี้เราถึงเป็นผู้มีชัยชนะที่แท้จริง ถ้าโชคดีเขาจะตื่น เพราะมันคือการทำให้เขากลับใจ ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคือ จิตวิญญาณของเราจะต้องเผชิญกับเงื่อนไข และสามารถจัดการกับเงื่อนไขนั้นๆได้ โดยปราศจากอนุภาคกรรมใดๆ การออกไปเผชิญกับบทเรียนบททดสอบว่าเราจะสามารถแสดงความรักต่อใครๆในโลกนี้ได้มากแค่ไหน เมื่อเราทำสิ่งใดโดยไม่เกิดความผิดพลาด ไม่เผลอไปก้าวล่วงผู้ใด เราก็มีโอกาสที่จะปลดเปลื้องพันธนาการแห่งกรรมได้ ท้ายที่สุดจิตวิญญาณของเราก็จะเป็นอิสระ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้มี ได้ทำ หรือได้เป็น แต่มันเกิดจากใจที่สงบแบบที่ไม่มีเงื่อนไขหรือสถานการณ์ใดๆ สามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวเราที่เข้าถึงความรักอันสูงสุดได้ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ร้ายกาจเพียงใด จิตใจของเราก็ไม่มีทางสั่นสะเทือนเป็นอย่างอื่นได้โดยเด็ดขาด
มาฟังบทสรุปต่อ EP 3 นะคะ